สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ พาเขามาสวนคือเก่านะครับ เขามาเบิงสวนมันนะครับ เขาเบิงสวนมันนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วไร่แล้วนาแล้วก็เลยมาเลาะเบิงสำรวจเบิงนะครับ ว่า มันในช่วง ท้ายๆไร่นี่มันมักจะเน่านะครับ ก็เลยมีโครงการว่าจะถอนออกนะครับ มีโครงการว่าจะถอนออก ก็เลยมาพาสำรวจเบิงเพราะว่าฝั่งทางนี้นี่ จะเน่า ถ้าเก็บไว้เป็นมันปีนี่ บ่ได้หัวมันนะครับ มันสิเน่าเบิดเลยนะครับ2 ไร่อยู่ฝั่งท้ายนี่มันจะเป็นมันที่น้ำมันหึมนะครับน้ำมันหึมแก้จั่งใดก็บ่หายเพราะว่ามันมาสุดอยู่ที่เพิ่นนะครับ ระบาดที่นี่ ก็เลยหาวิธีเฮ็ดแบบใหม่นะครับ ปลูก2 รอบเอานะครับ ปลูกเฮ็ดเป็นมัน6 เดือนนะครับ ช่วงหลังเกี่ยว ดำนาแล้วนะครับ ดำนาแล้วก็ถอนออกนะครับ ถอนออกแล้วก็ปลูกนะครับ แล้วก็ช่วงที่2ก็คือ ช่วง เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วนะครับ มันสิได้เป็น2ช่วงนะครับ ปีที่แล้วลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ ถอนก่อนนะครับ ถอนก่อน จึงว่าก็เลยมาสำรวจเบิ่งนะครับ พี่น้อง เริ่มเน่าแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มเน่าแล้วน้ำมันหึมครับ ก็เลยสิพาพี่น้องมาถอน มาสำรวจเบิ่งแล้วก็ ถือว่า กำลังงามนะครับ พี่น้องถ่ายเบิ่ง บางคนเพิ่นก็สิว่าโอ้ มันกำลังงามคือถอนน้อบาดนี้ว่าซั่นแม่นอยู่ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติเฮาปล่อยไว้เฮาสิบ่ได้หยังเลยนะครับ จะบ่ได้อิหยังเลยนะครับ จำเป็นต้อง ถอนออกนะครับ ครับกำลังงามนะครับเหลียวเห็นจังซี่นี่งามเด้พี่น้องจักหน่อยนี่ใบเหลียง โลนลงเบิดนะครับ ถ้าเฮาบ่เอาออกนี่ก็คือบ่ได้เลย ถ้าเฮาออกช่วงนี้คือสิได้เบิดซุเหง้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดึง เบิ่งหัวเพิ่นนะครับ เบิ่งหัวมันว่าประมาณใดนะครับ แต่ว่าเฮาก็จำเป็นต้องเอาออกละเพราะว่าเฮาก็จะเสียบย้อนกลับขึ้นไว้นะครับ ปีที่แล้วมันก็ได้อยู่นะครับ ปีที่แล้วนี่ถอนออกก่อนยังได้อยู่ 3-4 ตัน2 ไร่นะครับ 3-4 ตัน ได้2 ไร่ 2 ไร่เนี่ยได้อยู่ 3-4 ตัน ได้แค่นั้นเด้มันถอนออกบ่ทันเนาะมันก็ได้อยู่แต่ว่าใครก็มันบ่ได้เบิดนะครับ ปีนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้ส่ำใดนะครับ ครับหัวมันก็ประมาณนี้นะครับ มัน81นะครับ ระยอง81นะครับ ขนตางอนนั่นแหละนะครับ หาพัน72บ่ได้นะครับ หาพัน72บ่ได้ หัวมันก็บ่ค่อยดีปานใดในช่วงนี้นะครับก็ใครก็ปล่อยให้มัน เน่าเบิดนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ ประมาณนี้แหละนะครับ จักสิเปรียบเทียบจั่งใดนี่เห็นบ่เริ่มเน่าแล้วพี่น้องเห็นบ่ปลายเพิ่นนี่ครับ บายแล้วและโหลดนะครับเริ่มเน่าแล้วเด้ นะครับ มายกเบิ่งนี่ สั่นจะบ่ได้หยังเลยนะครับช่วงนี้ราคามันก็อยู่ประมาณ2บาท40บวกนะครับคำว่าบวกนี่เพิ่นบวกให้อยู่ล้านเอานะครับหัวมันผู้ใดงามแน่เพิ่นก็บวกให้นะครับ แต่ว่ามี ราคาอัปเดต ไก่ล้าน โรงแป้งนะครับไก่โรงแป้งร้านที่เพิ่นรับซื้อไก่โรงแป้งนะ เพิ่นบ่ได้ไปขายโรงแป้งในร้านรับซื้ออยู่ไกลๆโรงแป้งแต่ว่าราคานี่ เดี๋ยวผมสิอัปเดตราคาให้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับ เป็นราคาที่แพงเด้บาทนี่3บาทกว่านะครับ เขาเจ้าซื้อ ส่ง ไก่นะครับเดี๋ยวจะคุยกันเรียงราคา มันไกลๆ เปิดอยู่ไกลโรงแป้งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะคุยเรื่องราคาอัปเดตนะครับครับผมมื้อนี้ก็นี่แหละก็มาเข้าสวนเข้าไฮ่เลาะเบิ่งนะครับเตรียมถอนนะครับไปตัดลำมันออกซะก่อนนะครับจะปลูกย้อนกลับขึ้นไว้นะครับ เขตเป็นมัน6เดือนนะครับ คิดว่านะครับถ้าหัวมันลักษณะนี้นะครับ หัวมันอยู่ลักษณะนี้นี่ ถ้ามันบ่เน่านะครับพี่น้อง บ่ต่ำกว่า6ตันอยู่นี่นะครับ บ่ต่ำกว่า6ตัน ได้แน่นอนนะครับพี่น้องได้แน่นอนบ่ต่ำกว่า6ตันเพราะว่าเฮาเสียวออกก่อนมันสิเน่านะครับ กำลังเริ่มเน่าอยู่ช่วงปลายมันนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ อีกมือหนึ่งสองมือก็คือน่าจะแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหัวมันนะครับหลังจากขุดขึ้นแล้วให้เบิ่งนะครับว่าเป็นจังไดหัวมันดีบ่นะครับอันนี้คัดให้เบิ่งนะครับลกให้เบิ่งอยู่ หัวสนให้นะครับนี่อยู่เริ่มต้นนี่แหละมันบ่ทันได้ อันนี้นะครับบ่ได้เข้าไปช่วงกลางๆนะครับอันนี้ก็มา เอาลกอยู่ข้างหน้านี่แหละให้เบิ่งโลดนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับก็จะมาสำรวจแล้วก็จะมาถอนออก นะครับ ย่านมันเน่านะครับราคามันก็ถือว่าโอเคอยู่ช่วงนี้นะครับ2บาท40บวกนะครับ บางคนก็ว่าได้บวกอีก20บวกอีก10บวกอีก20นะครับแล้วแต่หัวมันผู้ใดดีผู้ใดงามนะครับก็ขึ้นอยู่กับ หัวมันเฮานั่นแหละนะครับครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ